นี่ แก้มยุ้ยเปิดร้านเอง หาเงินเอง คิดเอง ทำเมนูทำอะไรเองหมดเลยนะครับ เป็นครั้งแรกเนี่ยที่แก้มยุ้ยเนี่ย เปิดร้านขายน้ำเองนะครับ โดยที่เป็นไอเดียของเขาเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า เมนูมีอะไรบ้างลูก
นี่ค่ะ นี่เมนูเนี่ย นี่มีโค้กยี่สิบบาท
อ่า
ขนาดแก้วประมาณนี้
อ๋อ นี่นี่แค่ประมาณนี้ ยี่สิบบาทใช่ไหม
แล้วก็มีโค้กศูนย์เปอร์เซ็นต์ยี่สิบบาท คือน้ำยี่สิบบาทหมดเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีท็อปปิ้งค่ะ
มีใส่ท็อปปิ้งด้วยเหรอ
ใช่ กินจริงๆมันดูกินแล้วไม่อร่อยนะ จริงๆเกมมันอร่อยมาก อันนี้คือ
อ่าดูข้างนอกเหมือนไม่อร่อย
อันนี้คือฮาโลวีน อันนี้มาร์ชเมลโล่เนี่ยจะหมดแล้วเพราะขายดีมากไม่ได้ขายดีมาก
อ๋อเหรอ อ๋อ นี่แล้วขายกับใคร น้องดาใช่ไหม
ใช่ค่ะ
วันนี้ขายได้เยอะไหม
ได้เยอะค่ะ แต่เมื่อวานหมดไปประมาณหนึ่งขวด วันนี้หมดไป ใกล้หมดแล้วหนึ่งขวด
อืม ขายไปคนในหมู่บ้านนะครับ เนาะ วันนี้จริงๆเป็นวันที่สองแล้วแหละ เมื่อวานขายก่อนหน้านี้มาแล้วหนึ่งวัน ซึ่งวันนี้วันที่เท่าไหร่ลูก
วันนี้วันที่สี่
วันนี้วันที่ยี่สิบสี่ก็คือเมื่อวานเนี่ยขายมาแล้วหนึ่งวันก็คือวันที่ยี่สิบสามขายที่เทศกาลอาหารเจของกระทะไฮโซนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เลยมาขายต่อที่ออฟฟิศก็เลยอยากจะมาต่อเนื่องนะครับ โอเค บ๊ายบายลูก
บ๊ายบาย
มาอุดหนุนกันด้วยนะคะ
อุดหนุนกันเยอะๆนะ